ไปเจอเมนูหนึ่งมานะครับสำหรับคำว่าใช้เครื่องมือบนหน้าเบราว์เซอร์หรือหน้าเว็บไซต์ ChatGPT ของ OpenAI นะครับ แล้วก็เกิดความสงสัยก็เลยลองเข้าไปสำรวจดู โอ้เขามีเครื่องมือให้เราเลือกครับสำหรับสำหรับ <laughs> แหมเสียงเหินนะครับ เพื่อนคนตาบอดที่ใช้งานเบราว์เซอร์นะครับ ผมเปิด Windows ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เข้าผ่านเบราว์เซอร์ดีกว่าครับ ตอนนี้ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ เป็นตัวอ่านหน้าจอนะครับ
Desktop list. This P C.
Windows M มาที่ Desktop เราจะใช้ Edge ใช้ Chrome อ่าใครใช้ ChatGPT ลงชื่อเข้าใช้อยู่ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถึงจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้นะครับ
M. Media Human YouTube. M. Media Hu- M.
อ่า
Microsoft Edge thirty-five.
ผมใช้ Microsoft Edge แล้วกันนะครับ Enter เข้าไปที่ Microsoft Edge คุณจะใช้ Chrome ใช้
แท็บใหม่
Brave หรืออะไรก็ได้ แล้วเข้าสู่เว็บไซต์ chat dot com หรือ chatgpt dot com นะครับอ่ะผมเองขออนุญาตพิมพ์ ใครที่ไม่ได้อยู่ที่ช่องค้นหาหรือ address bar ก็อย่าลืมกด alternate D delta นะครับ แล้วก็มาที่ช่องเนี้ย
แถบที่อยู่และการค้นหา
แถบค้นหาอ่าแถบที่อยู่และการค้นหาแล้วพิมพ์ chat dot com นะครับ c h a t dot com c Charlie H Hotel A Alpha T Tango com นะครับ ออกเสียงภาษาอังกฤษผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ผมอยู่ในยุค H อย่างนะครับ H Hotel อ่ะ C
H
H A
A T
T
Chat C O M M unselected.
อ่ะ c h a t dot com enter ไปครับ
กำลังโหลดเพจ
อ่ะ
Collapsed.
การโหลด
อ่ะปึ๊บ
Main landmark.
Section Multi Line Editable
ใครอยู่ในช่อง Auto Form Mode อยู่แล้วนะครับ จะอยู่ในช่อง Editable
Section Focus Multi Line Editable.
อ่ะ Editable นะครับ Edit รวมไปผนวกกับ able มันออกเสียงว่าไงดีอะ editable ช่องสำหรับพิมพ์ได้แล้วกันที่เป็น multi line พิมพ์ได้หลายบรรทัดนะครับ ก็พออยู่ตรงนี้แล้วให้แท็บมาผมไปสะกิดใจกับปุ่มนี้ครับ
Menu button collapsed submenu.
แท็บต่อครับ กดแท็บ
Clickable แนบไฟล์ button
แท็บต่อครับ
Clickable ใช้เครื่องมือเมนู button collapse submenu
เนี่ยครับใช้เครื่องมือตัวนี้ครับที่ผมสะกิดใจอ่ะคือใช้เครื่องมืออะไรล่ะ เราก็เปิดโดยการกด alternate ค้างไว้แล้วลูกศรลงนะครับ ผมจะใช้จอใช้ เอ็น วี ดี เอ ใช้ Narrator ก็กดเหมือนกัน alternate ลูกศรลง
รูปใช้ DALL-E หนึ่ง of สาม
อ่า ก็จะมีเนี่ยรูปใช้ DALL-E เออมันอ่าน D A L L จุดกลาง E บางเว็บอ่านว่า DALL-E บางเว็บอ่านว่า Dolly บางเว็บบางเว็บอ่านว่า Dolly อ่าก็บางบางบางยูทูบเบอร์ด้วยนะ ดังนั้นขออนุญาตออกเสียงเป็นเหมือนตาทิพย์ละกัน DALL-E อ่าหรือ Dolly แล้วแต่คุณจะเรียกเลยนะครับ ก็คือการสร้างรูปด้วยเครื่องมือที่ OpenAI ใส่มาให้ใน ChatGPT เป็นเหมือน เอ ไอ ตัวหนึ่งชื่อว่า DALL-E ครับผมเลื่อนลูกศรลง
ค้นหา หาในเว็บสอง of สาม
อ่าค้นหาหาในเว็บเราเคยทำสื่อไปแล้วนะครับว่า ChatGPT เปิดให้ค้นหาในเว็บได้ก็มาเลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ หรือตัวที่ สาม ครับ เลื่อนลูกศรลงมา
Canva ทำงานเขียนและเขียนโค้ดร่วมกันสาม of สาม
Canvas หรือ Canvas Canvas นะอ่า Canvas
Canva ทำงานเขียนและเขียนโค้ดร่วมกันสาม of สาม
คุณจะทำงานเขียนแก้ไขงานเขียน เขียนโค้ด แก้ไขโค้ด ปรับปรุงโค้ดอ่าสำหรับตรงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นน่าจะทั้ง เอช ที เอ็ม แอล Python และอื่นๆนะครับ ChatGPT โดยการใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้ Canvas นะครับผมก็จะแต่ว่าภาษาไทยสระแอคอควายนอนหนูวอแหวนสระอาสอเสือเลยนะ Canvas เขาสะกดเป็นแบบนี้เลย ก็ให้เราสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ เดี๋ยวเราลองสักเครื่องมือหนึ่งไหมครับ ลองเลื่อนลูกศรไปที่
ค้นหารูปใช้ DALL-E หนึ่ง of สาม
อ่าผมเลื่อนลูกศรขึ้นหารูปใช้ Dall-E นะครับผมหรือ Dolly แล้วแต่คุณเรียกเลยนะอ่ามันไม่ผิดไม่ถูกเนาะเพราะว่ายูทูบเบอร์แต่ละคนก็ออกเสียงแตกต่างกัน ผมเองอ่าก็ขอออกเสียงเป็น Dall-E อ่ะ D A L L แล้วก็จุดกลางแล้วก็ตัว E Echo นะครับ Enter ปึ้ง
ChatGPT document and hashtag six five five three two main landmark.
Section Multi-line Editable รูป
อ่าเขาก็จะกลับมาที่ช่องสำหรับพิมพ์ให้เราใส่ prompt ได้ โดยตรงนี้เขาก็จะใช้เครื่องมือหรือ tool ที่เป็น DALL-E ทู นะครับ หรือ DALL-E ทู เป็นเครื่องมือ เอ ไอ ของทาง ChatGPT นะครับ เราก็สามารถพิมพ์คำสั่งที่อยากให้สร้างรูปภาพได้เลย โดยการพิมพ์เป็นภาษาไทยเป็นข้อความไปเลย อย่างเช่นผมอาจจะพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์คำว่าสร้างรูป ไม่ต้องพิมพ์คำว่าสร้างภาพนะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือตัวนี้มันเป็นเครื่องมือสร้างภาพสร้างรูปอยู่แล้ว ผมก็พิมพ์
Thai left parent Thailand right parent I.
อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับอ่าขอเป็นอ่าเป็น
คอควายนอหนูตอเกาอาบออาดอเด็กทอถุงอืออา
คนตาบอด ถือ
ไอมอมาโทเอทอโทอา
ไม้เท้าขาว
ขอไข่อาวอแหวน คนตาบอดถือไม้เท้าขาว
Space.
อ่ายืน
ยอยักษ์อือนอหนู
อ่าบน
บอนอหนู
อ่าเทือกเขาหิมาลัย
เอทออกอไก่เอขอไข่อาหออิมออาลอลิงไม้ยอยักษ์
อ่าโดยมีสุนัขคู่ใจไหมเอามีไหม
ยืนบนเทือกเขาหิมาลัย
อ่าเทือกเทือกพิมพ์
Space.
ยอลอลออามอหิหอหิอาขอไข่เอกอไก่ออา
ผิดพิมพ์ผิด อ่า
ทอทหารเอ
อ่าเอาใหม่นะครับ
เอทออือออากอไก่เอขออาหอหิมออาลอลิงไม้ยอยักษ์เทือกเขาหิมาลัย
เขา หิ มาลัย อ่า
โอดอยอยักษ์มออีสอสืออุขอไข่
โดยมี สุนัข อ่าเดี๋ยวนะครับ
ขอไข่ สุอุ
อ่า
นอไม้หันอาขอนออังทออางองู
นัก นำทาง อยู่ข้างๆเขา
ออายอยักษ์อูเอขอไข่โทอางอไม้ยามกเอขออา
อ่ะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วอ่าในคุณจะบรรยายมากกว่านี้ก็ได้ ภาพก็จะได้แบบว่ารายละเอียดตามที่เราต้องการมากขึ้น เราก็กด enter ได้เลยนะครับอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน
English left paren United.
อ่าแล้วก็ enter ตึ้ง
อุนักนำทางอยู่ข้างข้างเขา ChatGPT กำลังสร้างคำตอบ
นะ ChatGPT ก็กำลังสร้างคำตอบขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งเราก็จะได้รูปภาพโดยเป็นเครื่องมือเราเลือกเครื่องมือโดยตรงมาใช้งานเลยอืมผมเองก็ยังไม่ค่อยได้สร้างภาพด้วย ChatGPT หรือเครื่องมือตัวเนี้ย D A L L จุดกลาง E แต่ใครใช้จอเนี่ยจะเป็นใช้เสียงตาทิพย์จะเป็นยอทอทหาร E ด้วยนะ อ่า อ่ะผมแท็บมาครับ อ่าปึ๊บผมขอ อนุญาต
Main landmark. Menu button collapsed.
อ่า เสร็จแล้วให้ผมแนะนำ Control N
Dialog.
แล้ว Shift H Hotel
Main landmark clickable Chat G P T พูดว่า colon heading level หก
นี่ครับ ChatGPT พูดว่าลูกศรลงมา
Button collapse open dialog แสดงภาพ
นี่ครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปจัดการเกี่ยวกับดาวน์โหลดรูปภาพหรือทำอะไรได้ลูกศรลงมาครับ
นี่คือภาพคนตาบอดถือไม้เท้าขาว ยืนอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย โดยมีสุนัขนำทางอยู่ข้างๆหวังว่าจะถูกใจคุณ
อ่าเนี่ยครับ แต่ถ้าคือปัญหาคือพวกเราเองก็ไม่รู้รูปอาจจะต้องส่งรูปไปให้ Be My Eyes ส่งไปให้ใครช่วยดูนะครับ เราก็หรือให้ให้ตัวเขาเองอะเป็นตัวอธิบายก็ได้เนาะอ่าเราเลื่อนขึ้น
Button collapse open dialog แสดงภาพ
เราเลื่อนขึ้นตรง Open Dialog แสดงภาพเนี่ยครับ ให้กด Space Bar ตรงนี้
Dialog.
ปิด modal button button ปิด
อ่า
modal
ตรงนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาอธิบายผิดนะ คือนึกว่าปิด modal เออเขาพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่าจริงๆ modal ก็เหมือนเหมือนปิดในส่วนของเครื่องมือตัวนี้ครับผมอ่าแต่มันเป็นภาษาของอในส่วนของการใช้งาน prompt เหล่านี้นะครับอ่าลูกศรลงมา
Button ไม่ชอบภาพนี้
อ่ามีไม่ชอบภาพนี้ลูกศรลงมา
Button ดาวน์โหลดภาพ
ดาวน์โหลดภาพเนี่ยครับถ้าเราต้องการดาวน์โหลดภาพเราก็กด enter ที่ตรงนี้เลย หรือลูกศรลงมาอีก
Button สลับเปิดปิด sidebar
อ่าตรงนี้ก็หมดแล้วให้เลื่อนลูกศรขึ้น ถ้าคุณต้องการภาพนี้ก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Button ดาวน์โหลดภาพ
จะเป็นขึ้นต้นด้วยไฟล์ที่ชื่อว่า doll e หรือ dolly นะครับ ตามด้วยวันที่อ่า enter ตึ้งเขาก็จะพูดว่ากำลังดาวน์โหลด แต่เมื่อกี้เสียงในส่วนของเอ่อ เอ็น วี ดี เอ อ่านไม่ทันนะครับ ไฟล์ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องของเราทันทีเลยนะครับผม
Button ไม่ชอบภาพนี้
อ่ะเราก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปที่
Button ชอบภาพ Button ปิด modal
ปิด modal ได้เลยนะครับ enter จริงๆนะเดี๋ยวผมลองอ่านให้ดูนะ
ดอเด็ก ปิด
ปิดปอปลาสระอิดอเด็ก
ดอเด็ก โอ
สระโอมอม้า
มอม้าดอเด็ก ออ่างลอลิง
เนี่ยปิด modal นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาพิมพ์ผิดแต่จริงๆเขาพิมพ์ถูกนะครับ ไปสอบถามพี่โจเมืองนนท์มา มันคือการปิดเครื่องมือตัวนี้ออกไป enter ตึ้งหรือ
Blank.
Main landmark
ปิด modal อย่างเงี้ยครับผมอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของตัวเครื่องมือที่หนึ่งอ่ะที่เราใช้งานกันอ่ะเราไปดูในส่วนของถ้าเราอยากใช้เครื่องมืออื่น อย่างเช่น ถ้าใครอยากปรับปรุงผลงานเขียนแก้ไขผลงานเขียนหรือจะเป็นในส่วนของเรื่อง coding อ่ะจะให้เขียนโค้ดจะให้ปรับปรุงโค้ดแก้ไขโค้ดก็ไปใช้ Can Canvas ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เออ มันทำจากหน้านี้ได้เลยไหม Control Home อ่ะกดตัว
Blank.
E Echo
Main landmark clickable section multi-line editable ข้อความ
อ่ะ
Chat G P T
เนี่ยข้อความแชทเรา Control Home แล้วกดตัว E มาที่ข้อความ ChatGPT ใหม่ครับ แล้วก็แท็บมาเลือกใหม่
Menu button collapsed submenu.
อ่าแท็บใหม่
Clickable แนบไฟล์ button Clickable
แท็บมา <laughs> แท็บนะครับ เสียงเหิน
Clickable ค้นหาจากเว็บ toggle Clickable ใช้เครื่องมือเมนู
อ่านี่ครับ
button
เราก็แท็บมาจนเจอใช้เครื่องมือ collapse อยู่เนี่ย เราไปเลือกเครื่องมือใหม่ครับ เดี๋ยวเรา เครื่องมือค้นหาด้วยเว็บเราคงอาจจะไม่ได้ต้องแนะนำเนาะเพราะว่าแนะนำไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเขาก็เอาเครื่องมือนี้มาอยู่ข้างนอกเลย แต่สร้างรูปภาพด้วย Dall-E แล้วก็ Canvas เนี่ยเขาก็เอามาใส่อยู่ตรงนี้ วิธีการไปเลือกอยู่ที่ปุ่มนี้
ใช้เครื่องมือเมนู button
ใช้เครื่องมือเมนูนะครับ ให้เรากด alternate ลูกศรลง
รูปใช้
หรือจริงๆ กด Space Bar แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้เหมือนกัน Enter เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้เหมือนกันนะครับเลื่อนศรลงมา
ค้นหาหาในเว็บสอง of สาม
เนี่ยครับหาในเว็บเราไปเลือกเครื่องมือที่สาม
Canva ทำงานเขียนและเขียนโค้ดร่วมกันสาม of สาม
อ่า Canvas นะครับหรือ Canvas เนี่ยครับทำงานเขียนหรือเขียนโค้ดอ่ะเราจะเลือกใช้ตัวนี้ก็กด Enter
ChatGPT document and hashtag six five five three two.
อ่า
Main.
เนี่ยครับ
Section Focus Multi Line Editable Canva
เราก็จะมาใช้เครื่องมือ เพราะเขาจะมาโฟกัสที่ตรงนี้เลย เราทำให้เราไม่ต้องใช้ prompt นะครับอ่าอย่างเช่นผมอาจจะอ่าช่วยอ่า
Thai left parent Thailand right parent Thai.
A ปอประลอลิง
เปลี่ยน
E A ยอนอหนู
ข้อเปลี่ยนคำว่า
คอคำวอ A R
เปลี่ยนคำว่าอ่า
เปลี่ยนคำว่า
Space.
ดาวน์โหลดที่นี่
ดอเด็ก R วอนอหนู
อ่าเอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะ
นอวอ R ดอเด็ก
Space. Space. In.
D
D O
O. W. N. L. O. A. D.
ดาวน์โหลด
Download. Space.
here
H. E. R. E.
อ่า
Here. Space. Thai left parent Thai.
I ไม้มาปอปลา
ไปเป็น
A ปอปลาไม้นอไป
ลิงก์
English left L. I. N. K.
นี่ผมอยากจะให้เปลี่ยนดาวน์โหลด here ไปเป็นลิงก์ให้หน่อย มันมันจะต้องเขียนโค้ดยังไงครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกด enter ตึง
Link.
Chat G P T กับ
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ coding หรืออย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจ ริงๆถ้าเรามีบทความนะครับ
Chat G P T
เราก็เอาบทความมาแล้วให้ เขาช่วยช่วยแก้ไขปรับปรุง
Chat G P T
หรือทำให้บทความดูน่าสนใจมากขึ้น ก็เป็นเหมือนกับกับเวลาเราเลือกใช้เครื่องมือให้ตรงกับวัตถุประสงค์มากขึ้นสำหรับ ChatGPT นะครับผมอ่าโอเคปุ๊บ
Menu button collapse.
อ่าเดี๋ยวเรา Ctrl N แล้วกด
ลิงก์เรียนรู้
Shift Hotel
ปรับแก้และ debug ทันที Heading Level สอง
เนี่ยเขาก็จะมีแบบเนี้ย
เรียนโครง Head
Dialog. Main landmark.
น้อยกว่า เครื่องน้อยกว่าน้อยกว่า
เนี่ยโอ้
P มากกว่า น้อยกว่า
นี่ นี่นี่เราเรากดลูกกด Ctrl N แล้วกด
Out of
Shift H Hotel
ปรับแก้และ debug ทันที Heading Level
มันมีก็มีเมนูปรับแก้และ debug ทันทีคือแก้ไขเหรอออประมาณนั้น แล้วถ้าผมเลื่อนขึ้นเขาก็จะมีตัวอย่างเป็นเหมือนกับโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อะเนาะ
Dialog. Main landmark.
เนี่ย
Edit has autocomplete multiline. Blank.
น้อยกว่า เครื่องหมายทับ เอช ที เอ็ม แอล มากกว่า
เนี่ยอันนี้คืออ่าเลื่อนเลื่อนขึ้นหน่อยนะครับ
น้อยกว่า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  น้อยกว่า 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 เอช ที เอ็ม แอล มากกว่า น้อยกว่า Head มากกว่า น้อยกว่า title มากกว่า Document น้อยกว่า เครื่องหมายทับ title มากกว่า
เอออันนี้ผมเริ่มจะไม่ค่อยรู้เรื่องโค้ดพวกนี้แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เขียนโค้ดผมว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ หรือ Shift H Hotel
Change download to link heading level two.
เนี่ย
Clickable button. Clickable button. Button unavailable. Clickable button.
Menu button main landmark น้อยกว่า head มาก น้อยกว่า title มากกว่า Document น้อยกว่า เครื่องน้อยกว่าเครื่องหมายทับ
เนี่ยเนี่ยมันมันเป็นโค้ดทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ผมเองก็ต้องบอกว่าผมเป็นแค่ ถึงแม้ผมจะชื่อนายหมอคอมเนาะก็เป็นชื่อบริการดังนั้นผมมาเลยมาตั้งเป็นชื่อแต่ว่าในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับ coding ผมเองก็อาจจะมีความรู้ไม่ค่อยเยอะเนาะผมก็เป็น user ที่ เอาความรู้ต่างๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆแต่ว่าในส่วนของกลายเป็น Advanced User Super User หรือแม้กระทั่งเป็นในส่วนของ Coding User อย่างเงี้ยผมเองอาจจะ เพื่อนๆครับ ก็ใครที่เป็นชาวเขียนโค้ดสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ ใครมีความรู้ทำเรื่องเหล่านี้ต่อยอดกันได้นะครับผมมาชี้ช่องว่า ChatGPT สามารถทำได้แบบนี้วันนี้ความรู้นำมาฝากกันเอ่อเกี่ยวกับสามเครื่องมือแต่ว่าค้นหาบนหน้าเว็บเนี่ยค้นหาด้วยเว็บผ่านค้น <laughs> เดี๋ยวนะไม่ใช่ ค้นค้นหาโดยโดยการที่ใช้ ChatGPT ช่วยค้นหาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมทำไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ก็มาสองเครื่องมือผ่านหน้าเว็บไซต์ chat dot com หรือ chatgpt dot com ให้เพื่อนๆใช้ตัวเครื่องมือ Dall-E หรือ Dall-E แล้วก็ตัว Canvas เออเออตัว Canvas เนี่ยจริงๆเราถ้าเรามีบทเขียนเขียนบทความอะไรมาเขียนนิยายอะไรมาเราอาจจะเอามาให้เขาช่วยปรับแก้พวกไวยากรณ์ปรับแก้เรื่องการจัดแต่งให้บทความหรือนิยายของเราเนี่ยมันมี ข้อความที่ ดูน่าฟังดูน่าอ่านมากขึ้นเนาะอืมก็น่าสนใจลองนำไปปรับปรุงและใช้งานกันดูครับก็เป็นอีกสองเครื่องมือที่นำมาฝากกันที่ผมเองก็สงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรใช้เครื่องมือใช้เครื่องมือผมสงสัยแล้วเมื่อพอที่จะ นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาศึกษาได้อย่างเช่นสร้างรูปภาพอาจจะอาจจะเอาไปประกอบกับในส่วนของการทำคลิป YouTube หรือการทำในส่วนของการประกอบในส่วนของเอ่อ งานเขียนที่ต้องส่ง งานวิจงงานวิจัยที่ต้องส่งเป็นภาพหน้าปกส่งครูอาจารย์นิสิตนักศึกษาตอนนี้เรียนอยู่นะครูสั่งให้ทำงานเอออาจจะมาสร้างภาพด้วย Dall-E ของ ChatGPT ก็ได้นะครับลองนำไปปรับใช้กันดูนี่เป็นการชี้ช่องว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่เราใช้กับ เอ ไอ ในปัจจุบันได้บ้างครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับบริการหมอคอมผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับก็เป็น user คนหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนครับสวัสดีครับ